ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผมที่ให้มิฮอค5ดาวผมมาเพื่อมาทำ6ดาวในคลิปนี้นะก็ถ้าหนึ่งในน้องที่ให้มิฮอคผมมานะครับเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมมารายงานตัวใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมลิกกับผมวันนี้เราอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปช่วงนี้แม่งมันเป็น All Star หมดเลยนะครับผมคือจริงผมก็อยากจะเล่นเกมอื่นบ้างนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย All Star เขาขยันนะครับผมซึ่งมันสวนทางกับความขยันของกูมากๆก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับนี่เป็นมิฮอค5ดาวทั้ง10ตัวนะครับผมที่ใช้ EVO เป็น6ดาวนะคือกูอยากจะสุ่มให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะแต่ว่าเด็กๆบอกพี่ครับไหนๆมาลงตู้แล้วนะครับมึงเอาไปเหอะกูไม่เอาอะไรเหี้ย5ดาวเนี่ยนะเป็นงานกูจะต้องไปนั่งหาวัตถุดิบแม่งอีกแต่ก็ดีก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้มิฮอค5ดาวผมมาจากใจจริงเลยนะคือน้องๆคนดูแล้วน่ารักมากนะครับผมคือแบบอยากมีส่วนร่วมกับคลิปอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันดูเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวมิฮอค6ดาวเอาจริงไหมคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมที่ผมมานั่งรีวิวตัวละครที่มาจากเรื่องวันพีซนะ หรือเปล่าวะเฮียกูก็จำไม่ได้เหมือนกันที่ผ่านนะครับผมเราทำคลิปรีวิวตัวใน All Star มาเยอะมากนะส่วนใหญ่เราจะทำรีวิวแต่ตัวที่แบบเอ้ยกูก็ยังพอรู้จักแม่งบ้างอะเข้าใจไหมคือแบบอ๋อโอเครู้ว่าตัวนี้แม่งชื่ออะไรหน้าตาประมาณไหนอยู่ในเรื่องไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาแม่งก็เรื่องนารูโตะนะแต่ว่าอันนี้ฮะ One Piece นะครับผมไม่เคยดูนะครับ One Piece นะครับแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าไอพี่หน้าหนวดจิ๋มเนี่ยนะครับมันมาจากเรื่อง One Piece ด้วยแต่ด้วยความที่มันเป็น meta damage ต่อเนื่องที่แบบ ผมบอกได้เลยว่า baby ชิดซ้ายเลยนะวันนี้ก็ต้องจัดกันซะหน่อยนะครับผมคือผมเป็นคนเล่นตามเกมนะครับเกมมันมีตัวไหนเก่งๆออกมาผมก็จะทำนะครับผมซึ่งคราวนี้ถึงคิวพี่แกแล้วนะไอ้หนวดจิ๋มกด EVO นะครับผมเนี่ยวัตถุดิบก็จะประมาณนี้ไอ้เหี้ยแม่งคือแม่งพอดีแบบ <laughs> คือเป็นการพอดีที่แบบพอดีพอดีก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะกดเลย EVO มาโอ้โหยืนข้างด้วยคิดว่าเท่วะแต่ได้ข่าวว่าตัวนี้แฟนคลับเยอะนะฮะพูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็มิฮอค6ดาวนะครับผมเป็นตัวละครจากเรื่องวันพีซนะครับซึ่งนั่นคือทั้งหมดที่ผมรู้นะครับผมตัวนี้เนี่ยค่าวางของเขาจะอยู่ที่ 15,525 สามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด6เลเวลนะฮะใช้เงินในการอัปเกรดทั้งหมดอยู่ที่ 2,506,525 และตัวนี้นะครับเป็น unit ที่เอาไว้ยิงแอร์นะครับผมซึ่งก็แน่นอนสามารถยิงตัวบนพื้นได้นะเป็นตัวที่ต้องวางไว้บน high ground เท่านั้นนะครับผมและธาตุของตัวนี้ก็คือธาตุ nature นะครับคือธาตุเขียวนะฮะธาตุใบไม้ธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่มึงอยากจะเรียกอะตัวนี้เมื่อเลเวล1และอัพเต็มนะครับผม damage ของเขาจะอยู่ที่ 1,062,655 นะครับ range จะอยู่ที่ 150 นะครับ speed อยู่ที่ 5 นะครับ DPS อยู่ที่ 212,531 ถ้าใส่ buff เออร์วินกับ buff ระยะเข้าไป damage เมื่อเลเวล1อัพเต็มจะอยู่ที่ 7,965 และ range จะอยู่ที่ 202.5 นะครับผมซึ่งย้ำนะครับอันนี้เป็น range ที่ได้จาก buff นะครับไม่รวม op ระยะนะ speed 5 เท่าเดิมนะครับผมและ DPS เนี่ยจะเพิ่มมาอยู่ที่ 637,593 แต่ถ้าเราอัพตัวนี้จนเลเวล 175 นะครับผมเมื่ออัปเกรดเต็มนะครับ damage เขาจะอยู่ที่ 2,276,207.01 มันจะมีจุด01 มาทำไมวะ แต่ถ้าใส่ buff เออร์วินกับ buff ระยะเข้าไป damage เมื่ออัพเต็มเขาจะอยู่ที่ 6,828,621.03 range ก็เพิ่มมานะครับเป็น 202 นะครับผมซึ่งอันนี้ยังไม่รวม op ระยะนะ speed 5 เท่าเดิมนะครับผมและ DPS ของเขานะครับอยู่ที่ 1,365,724.21 ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับผมเหมาะกับทุกคนนะครับที่อยากจะเล่นอินแล้วไปไกลๆนะครับด้วยตัว damage ต่อเนื่องนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็น top choice ของตอนนี้เลยนะจากแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเบจิต้าเบบี้ขั้น 3 นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันถูกแทนที่ด้วยตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วเทียบกันช็อตต่อช็อตเลยนะครับผม status ของมีฮอ6ดาวกับเบจิต้าเบบี้ขั้น 3 นะอันนี้เนี่ยผมใส่ไปแค่ buff ของเออร์วินอย่างเดียวนะครับเราจะได้เห็น damage สูงสุดที่มันทำได้ จะเห็นได้ว่า damage ของเบบี้เนี่ยนะครับเหนือกว่ามีฮอ6ดาวมาอยู่ที่เกือบล้านเลย แต่ทำไมผมถึงบอกว่ามีฮอ6ดาวเป็น top choice นะครับผมเก่งกว่าเบบี้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ถึงแม้ว่า damage ของเบบี้นะครับต่อครั้งจะแรงกว่ามีฮอกก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันมีหลาย ๆ ส่วนนะครับที่ค่อนข้างด้อยกว่าเลยนะครับผมอย่างแรกก็คือเรื่องของ range ของมีฮอกจะอยู่ที่ 150 เมื่ออัพเต็มนะครับแต่ว่าเบบี้จะอยู่ที่ 140 นะครับผมเอาจริงๆมันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็คือต่างแล้วมันก็ดีกว่า แต่ประเด็นสำคัญนะครับมันมาอยู่ที่ speed นี่แหละ speed การตีของมีฮอคเนี่ยจะอยู่ที่ 5 วิเท่านั้นนะครับผมในขณะที่เบบี้เนี่ยมันคือ 6 วินะแค่วิเดียวนี่แหละนะครับคือจุดที่ทำให้เบบี้เนี่ยนะครับผมดูด้อยกว่ามีฮอคไปเลย เพราะว่าอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับผมในการดูเทียบว่าตัวไหนเนี่ยแท้จริงแล้วมันเก่งกว่ากันไหมเนี่ยนะครับผม DPS นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ ย้ำนะฮะไม่ใช่ทุกตัวที่จะมาเทียบแบบนี้กันได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยฮะพ่อกูนี่แหละคีร่าเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เอา DPS มาเทียบกับชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่มันตีธรรมดาไม่ได้ไง speed ของมันเนี่ยเป็นหลักร้อยวินะครับผมมันไม่สามารถตีปกติได้นะครับคือการโจมตีของมันเนี่ยนะครับเกมหนึ่งเฉลี่ยกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมคือกดปุ๊บนะฮะมันก็ตีเป็น full AOE แค่ครั้งเดียวพอก่อนคือเดี๋ยวถ้าผมพูดไปไกลกว่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะเข้าใจยากนะครับเอาเป็นว่า DPS เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับผมในการจำแนกว่าตัว damage ต่อเนื่องตัวไหนมันดีกว่ากันนะแล้วเรากลับมาดูอย่างเบบี้นะครับกับมีฮอคนะครับผมคือ DPS ของมีฮอคเนี่ยอยู่ที่ 1,360,000 เลย ในขณะที่เบบี้นะครับอยู่แค่ 1,280,000 เท่านั้น DPS นะครับย่อมาจาก Damage per second นะครับผมก็คือ damage ที่สามารถทำได้ต่อวินั่นเอง ซึ่ง DPS นะครับหาได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็คือการเอา damage รวมทั้งหมดนะครับในการโจมตีต่อครั้งนะครับผมหารด้วย speed ดูจาก DPS นะครับพูดกันได้ตรงๆเลยนะครับผมว่ามีฮอค6ดาวเนี่ยนะครับมีความเก่งกว่าเบบี้3อยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ทำให้มีฮอ6ดาวเนี่ยนะครับเก่งกว่าเบบี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปบอกท้ายคลิปนะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการรีวิวสูงสุดนะครับผมมีฮอ6ดาวของเราก็ต้อง175สิวะงอ เย็ดโดเฮ้ยตัว EXP 6 ดาวกูล่อยหลอแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ มี6ดาวเวลามันอยู่บนบ่าเราเอฟเฟกต์มันก็จะประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนคงเห็นจนเบื่อแล้วนะฮะนะครับผมก็เป็นเอฟเฟกต์แสงสีเขียวนะฮะเท่ดีนะ ผมเป็นคนที่ชอบสีเขียวลามแบบนี้มากๆนะครับผมคือมันให้ความรู้สึก fresh ดีนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเห็นกันในอนิเมะนะเพื่อนแต่ว่าเฮ้ยกูชอบเอฟเฟกต์มึงนะป้าเดี๋ยวเราไปลงโหมด training กันดีกว่าครับผมอ๋อ ถ้ายืนพี่แกแม่งเบียวจังวะไอ้เหี้ย <laughs> damage นะเริ่มแรกวานะครับของเลเวล175นะครับผมจะอยู่ที่ 1710 นะ speed 8 นะครับ range 50อ๋อการโจมตีมันเป็น AOE เหรอเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยพระเจ้าเฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยอันนี้กูไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปดู skill เนี่ยเดี๋ยวขอสแปมมอนมาเยอะๆเลยเฮ้ยไหนมึง full AOE จริงปะเนี่ยเฮ้ยพระเจ้า oh my god แล้ว skill แม่งโคตรเท่เฮ้ยเฮียผมไม่อยากเชื่อเลยโอ้โหมันโกงไปหมดเนี่ยเฮียดูดิ แม่งคือแม่ง full AOE จริงเว้ยเนี่ยดูกันชัดๆอีกรอบนะนี่ผมยังไม่วางนะผมรอมอนเข้าวงแล้วกดปั๊บเห็นป่ะแม่งมอนหายหมดเลยเว้ยโอ้แล้ว skill สวยมากๆนะครับผมชอบมากเลยนะครับผมก็อัพจาก0ไป1นะครับผมใช้ตังค์5,000นะครับบวกแต่ damage 1ไป2นะครับใช้ตังค์5,000เหมือนเดิมนะครับบวกแต่ damage เหมือนกันแล้วอัพจาก2ไป3นะครับใช้ตังค์211,000เลยนะครับผมบวก range มา40นะครับ speed ลดไป2นะครับแล้วก็บวก damage และที่สำคัญเปลี่ยนท่าด้วย และรูปแบบการโจมตีรู้สึกจะเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น AOE cone นั่นเองครับผมกับ range ที่เรียกได้ว่าไกลโคตรพ่อโคตรแม่นะฮะใช้ตังค์อัพเป็นแสนนะครับ range มันก็ควรจะเพิ่มให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะไหนดูซิว่าเป็นยังไง โอ้ยเฮียโคตรเท่อะเอาจริงผมเป็นคนที่แพ้สีเขียวลามแบบนี้มากนะฮะแต่ skill เขามีความคล้ายเดิมนะ เนี่ยดูเด็ skill เขามีความวนๆอยู่กับที่นิดนึงแหละนะแต่ว่ามันเล็กลงนะครับผมแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนเป็นลำแสงพุ่งออกไปเงี้ยโว้วเป็นการรีวิวที่กูตื่นเต้นนะครับผมซึ่งรูปแบบ AOE cone ของเขานะผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างไกลมากๆนะครับกว้างมากๆนะฮะ โอ้แม่งโกงนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะผมที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยมันเหนือกว่าเบบี้ในบางมุมเลยนะคนอะไรมันจะเท่ในขนาดนี้วะฮะเนี่ยดู อ๋อ skill ผมก็ไม่รู้นะครับว่าในเรื่องมันเป็นยังไงนะฮะแต่พอดูในเกมนี่มันก็ดูเวอร์ดีเหมือนกันนะนี่มึงใช้คนหรือเปล่าวะเนี่ยอัพจาก3ไป4นะครับผมใช้ตังค์625,000นะครับบวก range 10นะครับแล้วก็บวก damage อัพจาก4ไป5นะครับใช้ตังค์650,000นะครับผมแล้วก็บวก damage อย่างเดียวอัพจาก5ไป6นะครับใช้ตังค์1ล้านเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม range นะครับลด speed แล้วก็บวก damage และที่สำคัญเปลี่ยน skill อีกแล้วอ้อและนี่คือมันอัพเต็มแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้โหพระเจ้านะฮะคือ AOE cone มึงนี่แบบมึงไม่ full AOE แบบตอนแรกไปเลยว่าไอ้เหี้ยแต่ถ้า full AOE แบบตอนแรกนะโกงนะฮะก็เรื่อง range นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมตัวนี้ตีได้แทบจะทั้ง map นะครับผมคือถ้ามึงใส่ off ระยะเข้าไปนี่คือแบบหายห่วงเลยอันนี้เหมือนจะเปลี่ยน skill แล้วเลยนะเดี๋ยวเราลองดิอ่ะ skill เป็นไง อ้าวมึงไม่อลังการเหมือนเดิมแล้วเหรอ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวทำไมมันตีสองแบบวะเนี่ยอันนี้มัน skill แบบหนึ่งแล้ว มันจะผัด skill กันออกนี่เหรอวะคือเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยนี่กูงงวะเนี่ยคือรูปแบบการโจมตีมันยังเหมือนเดิมใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าสลับ full AOE ทีนึง AOE clone ทีนึงนะเพื่อน ไอ้เหี้ยเฮ้ยมอนแม่งก็เลือดน้อยไปอะมันโดนทีเดียวตายอ่ะ3 ล้านแล้วกันแล้วเราเอา speed สัก10โหไวไปป่าวะมอนกูมาแล้วเว้ยปึ้งตีไป ยังอยู่ในเลนอยู่ทั้งหมดฟึบเฮ้ยทำไมมันตายแค่ตัวข้างหน้าอ๋อไอ้พวกนี้มันโดน damage ทีเดียวไม่ตายเหรอ คือรูปแบบเขาก็ยังเป็น AOE clone เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามันเปลี่ยน skill แบบ สลับฟันปลาแบบ skill นั้นที skill นี้ทีเงี้ยแบบซ้ายทีขวาทีเงี้ยเหรอเฮ้ยมึงโกลมอยู่วะเนี่ยเฮ้ยมึงมีความเป็นท่านผู้เจริญอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill กันอีกสักรอบนะครับผม skill เมื่อกี้เป็น skill แรกนะครับอันนี้เป็น skill 2นะครับผมซึ่งมันก็คือ skill เก่านะฮะแต่ว่าเอาวนกลับมาใช้ใหม่นะครับแล้วก็เป็น skill ใหม่ก็คือไอ้แบบ ผ่าแยกไปอย่างเงี้ยนะฮะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าไอ้ชิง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 มันดูอลังการกว่านะ แต่ว่า มันก็ดูมีลูกเล่นดีนะแต่ว่าถามจริงชิบหายตัวนี้8ตัวอยู่ใน map นะฮะคือไอ้เหี้ยกูว่าคอมระเบิดอะไหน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 ก็ไหนไหนอะกูลองเลยแล้วกันนะมาตอนนี้เราก็วางมิฮอของเรา8ตัวนะครับอัพเต็มครบแล้วเราจะมาลอง test กันว่าถ้าเราเปิดเอฟเฟกต์ในขณะที่มีมิฮอ6ดาว8ตัวเนี่ยนะครับ skill มันจะเวอร์ขนาดไหนนะฮะเราจะตาลายขนาดไหนนะก็ดูไม่รู้เรื่องเอาจริงอ่ะกูจัดเลือดมอนสัก10ล้านไปได้เหี้ยคมๆไหนดูซิโอ้ยโอ้ยพระเจ้ากูดูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยอีกทีนึง อู้ เรียกได้ว่ามลพิษทางสายตาชัดๆเลยนะครับผมคือไปเล่นกับคนอื่นอย่าทำนะฮะอย่าเปิดเอฟเฟกต์มาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้ามิฮอ6ดาวเนี่ยนะสำหรับผมนะครับมันเหมาะกับทุกคนเลยนะครับที่อยากจะทำ damage แบบต่อเนื่องนะครับแบบตัวโหดอะไรแบบเนี้ยนะฮะคือสำหรับในเกมตอนนี้นะครับตัวนี้คือเบอร์1เลยนะครับสำหรับผมนะครับแต่ก่อนมันจะเป็น Baby 3นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหนือกว่า Baby 3ในหลายๆด้านนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ range นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับจริงๆก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากแต่ว่าสาระสำคัญเลยนะครับผมก็คือเรื่องของ DPS นะครับ damage per sec ตัวนี้โหดกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับผมและอย่างสุดท้ายที่ผมพูดค้างไว้ในต้นคลิปก็คือเรื่องของรูปแบบการโจมตีนะครับผมตัวนี้เนี่ยตีเป็นรูปแบบ AOE cone นะครับผมที่ผมบอกได้เลยว่าเป็น AOE cone ที่กว้างมากๆนะครับกว้างมากจริงๆนะครับผมซึ่งมันนำให้พอเราวางในบาง map นะครับผมบางจุดบางมุมเนี่ยนะฮะการยิงของเขาเนี่ยมันโดนมอนทีนึงเยอะมากๆนะครับมันจะต่างกับ Circle AOE นะครับผมที่มันจะมีความจำกัดของมันอยู่แต่ว่า Circle AOE เนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่ามันเล่นง่ายนะครับวางตรงไหนก็ให้ผลไม่ต่างกันมากแต่ว่าพอมันเป็น AOE cone เนี่ยบวกกับการวางดีๆนิดนึงองศาการยิงจังหวะการยิงมอนวิ่งมาตรงนี้พอดีแล้วก็ยิงออกไปแล้วก็โดนตัวหลังด้วยอะไรเงี้ยตัวนี้นะครับในบางจังหวะสามารถ boost damage ขึ้นไปสูงมากๆนะครับผมในขณะที่ Baby เนี่ย damage มันจะค่อนข้างเสมอต้นเสมอปลายเนาะและอีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้แถมให้นะครับก็คือเรื่องของความหาง่ายนั่นเองเบจิต้า Baby 3นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หาค่อนข้างยากนะครับผมคือหาทำยากนะครับเพราะว่ามึงจะต้องกดในตู้ Z ให้ได้ Baby แบบ กี่ตัวนะ4ตัวป่ะต้องหาให้ได้4ตัวแล้ววัตถุดิบก็ค่อนข้างบานปลายมากๆนะครับเพราะว่าอัพในแต่ละขั้นก็ต้องใช้นั่นใช้นี่อะไรเงี้ยนะครับผมกว่าจะกดมาได้ครบในตู้ Z มันไม่มีการันตีอะเนาะมันหามันทำค่อนข้างยากนะแต่ว่ามิฮอค6ดาวนะครับผมถ้าให้อีโวมาจาก5ดาวแบบที่ผมทำต้นคลิปเนี่ยนะครับก็ถือว่าลำบากพอสมควรนะครับผมเพราะว่าตัวมิฮอค5ดาวรู้สึกตอนนี้เกมเหมือนจะหาไม่ได้แล้วมั้งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ว่า เขามีมิฮอค6ดาวสำเร็จรูปเนี่ยลงตู้ Z มาให้เราเรียบร้อยแล้วเว้ยนะครับเราดวงดีทีเดียวเราได้มาเนี่ยคือคุ้มเลยมันต่างกับเบบี้ที่ว่ามึงต้องดวงดีหลายรอบไปหน่อยนะครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของมิฮอค6ดาวนะครับผมวันนี้ผมอาจจะรีวิวค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมค่อนข้างสนใจเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถมาแทนเบจิต้าเบบี้3ได้อย่างสวยงามมากๆนะครับผมเป็นตัวที่ผมว่าอาจจะอยู่ใน meta อีกสักพักนะครับผมคือแน่นอนนะครับเกมโดยเฉพาะ All Star Tower Defense เนี่ยนะครับเขาจะมีตัวอัปเดตมาใหม่ๆที่มันจะกลบตัวเก่าๆไปเสมออีกไม่นานหรอกนะฮะก็คงจะต้องมีตัวมาโค่นตัวนี้นะครับแต่ผมจะมารอดูว่ามันจะสวยงามในแบบที่มิฮอคทำกับเบจิต้าเบบี้ได้ไหมก่อนนั่นแหละฮะทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันแต่ต้นยันจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับและท้ายคลิปเนี่ยเรามี playlist นะครับผมของคลิปที่ผมเล่น Roblox นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ลองย้อนกลับไปดูคลิป EP เก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense นะครับหรือว่าเกมอื่นๆนะครับเรามีเพียบเลยนะครับผมและวันนี้ผมกับมิฮอคนะฮะต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วฮะไปนอนไอ้เหี้ยหายอัดคลิปดึกคลิปโป๋งเลย